กูแค่อยากเลี้ยงลูกของกูอยู่เงียบๆพวกมึงมายุ่งเหี้ยอะไรไอ้หมุยมึงมาทำไม
คนใช้ปืนโคตรโง่ใช้ปืนทีดึงซอมบี้แม่งก็กูเข้ามาโง่
มึงได้อ่ะกูล่ามึงแน่
2030 รัฐบาลต้องการที่จะฟื้นฟูเซลล์สมองมนุษย์ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ณปี 2030 มีมากขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลเนี่ยจึงสร้างไวรัสตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าเวเกอร์เพื่อที่จะส่งเข้าไปสมอง เพื่อให้มันสร้างเซลล์โปรตีนส่วนที่ขาดหายไป แต่นักวิจัยพบว่ามันเนี่ยเข้าไปแทรกซึมที่ระบบส่วนหน้า แล้วก็ส่งผลให้สามารถแพร่พันธุ์ได้ทางระบบหายใจด้วยไวรัสตัวนี้ ความผิดพลาดเกิดขึ้นมิสเตอร์พานุวัฒน์จากอินเดียเกิดการกลายพันธุ์และเกิด การแพร่เชื้อเกิดขึ้น วันนี้ก็คือรายการโมใหม่ไม่รู้นะครับ จะเป็นการโมของพวกเรา 4 คน ขอมาอธิบายกฎให้เคลียร์กันก่อนนะตรงนี้เราจะบอกว่าการโมครั้งนี้ก็จะเป็นไปตาม zombie apocalypse ตัวละครเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นมุยอิมูเนอร์เป็นคนเดียวที่สามารถต่อต้านเชื้อซอมบี้ได้ แต่เมื่อคุณใช้ผู้เล่นนี้ผู้เล่นนี้จะดึงดูดซอมบี้เป็นพิเศษ 2 Astronaut Earth นักบินอวกาศสาวที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ เขาเพิ่งตกมาที่สถานีอวกาศ แล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าตอนนี้โลกเกิดอะไรขึ้น มีติด debuff คนนี้จะเดินช้าเป็นพิเศษ ถ้าไปร่วมงานด้วยนุน Survival คนนี้เป็นผู้นำหน่วยทหารกล้าตายที่โชกโชนเรื่องซอมบี้มาก แต่ติดอย่างเดียว แพ้ทางซอมบี้ตัวเมีย ความสามารถของซอมบี้ในครั้งนี้เนี่ย ก็จะบอกได้ว่า ซอมบี้ของเราเนี่ยสามารถแพร่เชื้อในอากาศได้ แล้วก็เชื้อเนี่ยสามารถติดอยู่ที่ผิวโลหะได้ ซึ่งมันจะติดอยู่ที่ผิวโลหะอีก 3 วัน เล่าเรื่องราวของคุณมาให้ฟังครับ
ครับผม ครับผมจาก engineer สาวผู้เป็น นักบินอวกาศที่โลกมีการติดเชื้อซอมบี้ อย่างแพร่ระบาดอย่างหนักทำให้ที่สถานีอวกาศแห่งหนึ่งเนี่ยขาดการติดต่อกับพื้นโลกเป็นระยะเวลานานไม่สามารถติดต่อได้ไม่สามารถรับเสบียงหรืออาหารขึ้นมาบนยานอวกาศได้ ทำให้นักบินอวกาศสาวเนี่ยและเพื่อนๆสหายที่เป็นนักบินอวกาศเนี่ย ขาดอาหารจนวันหนึ่งเขาได้ไปเจอกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งกระดาษแผ่นนั้นได้จดพิกัดตัวเลขอะไรบางอย่างไว้เขาจึงจะตัดสินใจกันว่าจะลงไปตามพิกัดนั้นกับสหายของเขาทุกๆคนเขาจะต้องสละยานอวกาศเพื่อเอาชีวิตรอดจากอาหารที่ขาดแคลนลงมาบนพื้นโลกพอทันใดนั้นเขาก็ได้ตกลงมาบนพื้นซึ่งเขานั้นได้กระจายกับเพื่อนๆของเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าใครไปอยู่ตรงไหนนักบินอวกาศสาวจึงมองลงไปที่เมืองใหญ่แล้วพบว่าเมืองนั้นได้ล่มสลายไปหมดแล้วมีแต่ ซากเศษซากอารยธรรมที่หลงเหลืออยู่โดยนักบินอวกาศสาวนั้นได้พกอุปกรณ์ต่างๆมาดังนี้ 1. มีปืนพร้อมกระสุน 20 นัดกระเป๋าผ้าใบเครื่องกรองน้ำฉุกเฉินแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดมากับยานยารักษาโรคนิดหน่อยแล้วก็อาหารติดตัวเล็กน้อย 1-3 เดือนแรกนักบินอวกาศสาวพยายามหาทรัพยากรให้มากที่สุดจากกระสวยอวกาศที่ติดออกมาด้วยโดยการรื้อตัวกระสวยอวกาศทั้งสายไฟและอุปกรณ์ต่างๆออกมาสายไฟนั้นนางได้นำมาทำรั้วลวดหนามเพื่อป้องกันซอมบี้ออกห่างจากตัวเธอ เธอได้ทำการค้นหาพิกัดที่เธอต้องการนั้นว่าพิกัดอยู่ตรงไหนระหว่างที่เธอแอบฟาร์มทรัพยากรอยู่ด้วยจากการที่เธอฝ่าฟันบุกทะลวงป่าเธอก็ได้พบกับบังเกอร์ลับตามพิกัดที่เธอจดไว้เธอจึงเปิดลงไปดูในบังเกอร์แล้วพบว่าบังเกอร์นั้นไม่มีอาหารอยู่ไม่มีไฟฟ้าแต่มีที่หลับนอนและมีน้ำที่สามารถอยู่ได้เพียง2วันเท่านั้นเธอจึงตัดสินใจออกไปในเมืองใหญ่ซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลังจากเหตุการณ์ที่คุณบัดดี้กล่าวมาทั้งหมดนั้นเนี่ยตอนนี้เชื้อเนี่ยในอากาศเนี่ยมันปรับน้อยลงมากจนไม่สามารถติดเชื้อทางอากาศได้นะต้องกล่าวเกริ่นอย่างนี้ก่อนเพราะมันระยะเวลาประมาณ1ปีกว่าๆจากที่คุณบัดดี้พูดไว้นะครับทีนี้เขาก็ต้องไปฟาร์มหาทรัพยากรเขาเจอรถคันหนึ่งเขาจึงหยิบแบตเตอรี่ออกมานะครับแล้วก็ไปฟาร์มอาหารตัดในซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นอาหารกระป๋องที่เหลือๆก็เป็นการฟาร์มแบตเตอรี่ออกมานะเพื่อจะนำไปใช้ในการเป็นจุดเก็บกระแสไฟฟ้าเธอก็ได้นำแบตเตอรี่มาต่อกับโซลาร์เซลล์ของเธอเพื่อที่ใช้เป็นไฟฟ้าในการติดต่อสื่อสารกับสหายนักบินอวกาศคนอื่นๆที่พลัดหลงกันไปตอนที่ยานตกเธอพยายามติดต่ออยู่นานแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรแต่ท้องของเธอก็เริ่มแก่ลงเรื่อยๆแก่ลงเรื่อยๆระหว่างนั้นเธอก็ได้มีการนำกระป๋องอาหารเก่าๆมากรอกดินและนำมาเพาะปลูกพืชเพื่อใช้ประทังชีวิตระหว่างที่เธอจะต้องเลี้ยงดูลูกน้อยในอนาคตระยะ 4-6 เดือนเธอต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำคลอดดังนั้นเธอจะต้องเข้าเมืองใหญ่เพื่อไปที่โรงพยาบาลเธอก็ได้จัดการซอมบี้ในโรงพยาบาลอย่างห้าวหาญเพื่อที่จะเอาอุปกรณ์มาเพื่อจะทำคลอดลูกของเธอพอเธอได้อุปกรณ์แล้วเธอก็รวบรวมอุปกรณ์นั้นแล้วกลับไปที่บังเกอร์โดยอุปกรณ์ดังกล่าวมีเตียงสายน้ำเกลือมีกล่องสำหรับเด็กอ่อนซึ่งกล่องนี้ใช้สำหรับการเก็บเสียงเพื่อที่จะป้องกันเด็กเวลาร้องไห้แล้วซอมบี้เนี่ยได้ยินมีแบตเตอรี่ที่เชื่อมต่อกับขดลวดเพื่อให้กระแสไฟฟ้าเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ลูกของเธอแล้วก็มีถังออกซิเจนเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยอยู่ในกล่องได้อย่างปลอดภัยจากนั้นเธอก็เริ่มทำคลอดด้วยตัวเองเพื่อจะเบ่งลูกคนแรกของเธอออกมาแล้วลูกของเธอนั้นเธอได้ตั้งชื่อว่ากีตาร์และเธอก็อยู่ในบังเกอร์กับลูกอย่างมีความสุขจบแล้วครับในเรื่องของผม
เป็นเรื่อง happy ending นะครับ
ใช่ครับแต่ว่าผมเนี่ยเล่าในเรื่องระยะสั้นเนื่องจากช่วงเนี้ยเป็นช่วง1 ปีแรกที่เธอจะต้องเตรียมทรัพยากรเพื่อที่จะคลอดลูกของเธอเธอไม่สามารถไปไหนได้เพราะท้องของเธอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไงครับเนื้อเรื่องของผมก็เลยมีประมาณนี้ มึงเป็นไรไอ้นนท์
ได้
เนี่ยมึงรู้ยังสาเหตุที่กูเนื้อเรื่องกูต้องสั้น
ไม่แต่มันคือมึงวาดเยอะไอ้เหี้ยแต่นั่นแหละกูจะบอกว่าแต่ของมึงมันอิงความจริงดีว่ะ
เอ้า มันต้องอิงความจริงนี่ก็มันบอกอะไรอยู่มันไม่
ไม่
เขียนในกฎไม่เขียนในกฎอยู่
ความเป็นจริง
คือสไลด์บัดดี้อ่ะมันอาจจะบอกว่าขอเยอะไม่อิงความจริงแต่ถ้าเทียบของกู <laughs> เทียบของกูไหม ไม่เพียงทหารที่ใช้การไม่ได้ ไม่มีครอบครัวอยู่เพียงตัวคนเดียว ถึงฉันจะเคยเป็นถึงหน่วยรบพิเศษระดับประเทศ แต่ในวันที่สงครามพรากเพื่อนพ้องของฉันไปและก็คนสำคัญของฉัน ฉันได้กลายเป็นคนที่วิตกกังวลหลังภาวะสงครามหรือที่คุณรู้จักกันในโลก PTSD ฉันต้องทุกข์ทนทรมานเห็นความปวดร้าวของเพื่อนพ้องที่จากไปเมื่อปีที่แล้วฉันได้รับการเข้าร่วมการทดลองฝังชิปที่สมองเพื่อลดการทำงานของการ นึกถึงความทรงจำที่แย่ในอดีตโดยจะทำงานร่วมกับความทรงจำเทียมของศูนย์วิจัยเพื่อลบความทรงจำที่เลวร้ายในช่วงที่เป็นทหารออกไปถึงมันจะเป็นการทำลายทักษะทหารที่ฉันเคยสั่งสมมาก็ตามแต่มันก็ทำให้ฉันสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติอย่างคนทั่วไปสักทีและในวันหนึ่งเมื่อเดือนก่อนก็มีข่าวการแพร่กระจายเชื้อซอมบี้อะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งเกินห่างออกไปจากฉันอีกซีกโลกหนึ่งเลยแต่ว่าฉันก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฉันทำการตุนอาหารยารักษาโรคน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสรวมถึงการใช้เส้นสายทางทหารที่ฉันเคยมีมาก่อนในการสั่งชุด PPE เพื่อมาป้องกันแบบเต็มตัวทั้งหน้ากากป้องกันชุดกันเชื้อโรครวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้สำหรับการสู้รบซอมบี้เพราะฉันคาดเดาไว้ว่าอีกไม่นานภัยร้ายคงมาถึงตัวฉันถึงฉันจะสร้างรั้วล้อมบ้านเอาไว้แต่ว่าสิ่งที่ฉันเตรียมพร้อมไว้ฉันคิดว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันคิดถูกเพียง2สัปดาห์ต่อมาข่าวการแพร่กระจายมันได้มาถึงเมืองที่ฉันอยู่รวมถึงสมองเทียมที่ฉันได้ทำการฝากความทรงจำเอาไว้ได้ถูกทำลายเพราะเนื่องจากว่ามีซอมบี้ได้ศูนย์บุกเข้ามาในศูนย์วิจัยนั้นทำให้ความทรงจำเทียมนั้นถูกทำลายแล้วมันส่งผลให้ชิปของฉันทำงานผิดปกติแล้วมันทำให้ทักษะทหารของฉันกลับคืนมาไม่สิต้องเรียกว่ามันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำหลังจากที่ศูนย์วิจัยถูกทำลายเพียงได้1สัปดาห์ฉันรู้สัมผัสได้ว่าฉันมีพละกำลังที่สูงขึ้นแล้วก็ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมมากขึ้นเพียง1เดือนหลังจากนั้นฉันก็ได้ทำการทำให้บ้านของฉันกลายเป็นศูนย์กักกันที่พร้อมจะสู้รบกับตัวพวกซอมบี้ทั้งหมดแต่ในวันหนึ่งฉันเห็นคนที่กำลังโดนซอมบี้วิ่งไล่มาด้วยความที่ฉันเป็นคนดีฉันต้องการรักเพื่อนพ้องของโลกมนุษย์นี้เอาไว้ฉันเลยจะออกไปช่วยเลยได้ทำการเปิดประตูเพื่อเตรียมไปช่วยแต่ว่าทันใดนั้นสมองของฉันก็เริ่มปวดขึ้นมาฉันปวดหัว แล้วก็ภาพที่เห็นมันก็เริ่มมัวขึ้นมือที่มีมันก็สั่นนี่มันอาการ PTSD ที่ฉันเคยมีนี่นะมันกลับมาได้ยังไงฉันทำใจไม่ได้เลยต้องการฉันคงทำอะไรไม่ได้ฉันเลยทำได้แค่ปิดประตูแล้วก็ปล่อยให้ชายผู้นั้นถูกซอมบี้กัดกินไปต่อหน้าต่อตาต่อมาด้วยความเสียใจนั้นฉันได้ทำใจอยู่นานและก็ได้ค้นพบว่าตัวเองนั้นเหมือนจะมีปฏิกิริยากับซอมบี้เพศหญิงในทุกครั้งที่มีซอมบี้เพศหญิงเข้ามาใกล้ในระยะ 5-6 เมตรฉันจะมีอาการตาลายปวดหัวเหมือนมีอาการ PTSD กลับคืนมามันคงเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงสำหรับฉันเลยแต่ว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันทำให้ฉันได้รู้ว่าผู้หญิงคนไหน ที่มีการติดเชื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้หญิงคนไหนที่ยังปลอดภัยดีแล้วเพราะด้วยการนี้ฉันเลยได้สร้างรวบรวมเหล่าผู้คนมากมายโดยจะรวบรวมเฉพาะผู้หญิงเพราะว่าฉันมั่นใจได้แค่ว่าผู้หญิงคนไหนกันแน่ที่ยังไม่ใช่ซอมบี้โดยฉันได้รวบรวม2คนมาเป็นคุณหมอแล้วก็เพื่อนเก่าของฉันที่เป็น sniper เพื่อจะได้อยู่รอดบนโลกใบนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เนื่องจากเพื่อนของฉันที่เป็น sniper คนนี้ได้ยินข่าวมาว่ามีนักบินอวกาศที่เพิ่งกลับมาแล้วก็มีคนที่สามารถต้านเชื้อไวรัสได้เลยได้ทำการวางแผนว่าในอีก1 ปีข้างหน้าจะไปตามล่าไอคนที่ป้องกันเชื้อซอมบี้คนนั้นให้ได้แล้วก็ตัวนักบินอวกาศที่น่าจะเป็น key สำคัญในการที่มาช่วยสร้างยาต้านไวรัสชนิดนั้นโดยที่แต่ละครั้งที่ฉันออกไปข้างนอกแล้วก็เข้ามาจะมีโปรโตคอลในการเข้ามาก็คือจะต้องทำความสะอาดวัสดุทุกอย่างเสมอรวมถึงจะต้องป้องกันตัวเองด้วยหน้ากาก PPE ตลอดเวลาเรื่องราวของผมก็มีเท่านี้ครับ
สุดยอดครับสุดยอดมาก สุดยอดมากเข้าเขากับโลกที่จะมอบจุดจดให้คุณมากเลยคุณนนท์
ครับขอบคุณครับ
เบียวชิบหาย
เอาละครับผม สวัสดีทุกๆคนด้วย นี่จะเป็นการเล่าถึงจุดเริ่มต้นของผม วันที่มีการติดเชื้อซอมบี้ขึ้นเนี่ย ผมนั้นไม่ได้อยู่บ้าน ผมออกไปเดินเล่นที่สวนป่าของผม ผมก็ไม่รู้เรื่อง ผมไปค้างแรมด้วยในป่าแบบจุดค่ายกองไฟ ทีนี้หลังจากนั้นผมก็ได้กลับบ้านมา แต่ระหว่างทางเนี่ยผมก็เห็นการติดเชื้ออะไรไม่รู้มากมาย ซึ่งผมก็สะเทือนใจนะ ผมก็ต้องรีบวิ่งกลับไปที่บ้าน ผมก็เฮ้ยกลับไปที่บ้านปุ๊บอ่ะบ้านผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ทุกคนไม่อยู่แล้ว ทุกคนตายหมดแล้ว ระหว่างทางนั้นผมได้ยินคนพูดกันเยอะว่า เฮ้ย ไอ ห้ามแบบห้ามหายใจ เพราะว่าเราจะติดเชื้อผ่านการหายใจอะไรเงี้ย ผมก็เฮ้ย ถ้าในเมื่อผมสิ้นหวังอะถ้าในเมื่อทุกคนไม่อยู่แล้ว คนที่ผมรักไม่อยู่แล้ว ผมจะอยู่ไปทำไมวะ ผมก็ได้ทำการสูดหายใจเข้าไปเต็มปอดปุ๊บสูดเลยสูดปุ๊บอ่ะผมก็อยากไม่ติดทีนี้ผมก็เลยเฮ้ยงั้นกินอาหารที่น่าจะติดเชื้อเฮ้ยผมปุ๊บเฮ้ยผมก็ยังไม่ติด ผมก็เลยเศร้าสร้อยหมดอะไรตายยากแล้วผมก็คิดว่า เอ้ย ผมจะทำไงดีต่อไป ระหว่างนั้นปุ๊บไอโม่เดินเข้ามาปุ๊บซอมบี้ได้เดินเข้ามาหาผมผมก็เอ้ย มาได้ไงวะ ผมแอบอยู่ทีนี้ผมก็ต้องรีบหนีละปุ๊บระหว่างที่หนีเนี่ยผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วนะผมอะมีพลังวิเศษ ผมสามารถต้านทานการติดเชื้อไวรัสซอมบี้นี้ได้ แลกกับการที่ซอมบี้นั้นจะตามติดชีวิตผมไปได้ง่ายๆ หรือพูดง่ายๆก็คือ ผมได้รับพรจากพระเจ้า ฟ้าประทานพร สวรรค์ประทานมา ให้ผมได้รับภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ ผมมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือคนทั้งโลก และผมต้องแบกรับโลกทั้งใบนี้เอาไว้ แน่นอน ผมมีพลังปึ๊บต่อมาหน้าที่ที่ผมคิดได้ปึ๊บผมเริ่มจะต้องสร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นมา ผมจะต้องสร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นมาก่อนขั้นแรกปึ๊บตอนที่ผมได้อารยธรรมขึ้นมาปึ๊บผมจะฟื้นฟูอารยธรรมวิทยาศาสตร์แล้วผมจะต้องสร้างยาต้านไวรัสเพื่อที่จะช่วยเหลือคนทั้งโลกยังไงผมก็ต้องช่วยเหลือคนทั้งโลกไม่ได้คิดแต่จะเอาตัวรอดไปวันๆผมคนอื่นๆปึ๊บทีนี้สิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือผมต้องมีความรู้ก่อนผมได้ทำการเอาเสาวิทยุแบตเตอรี่แล้วก็สายไฟบางส่วนมา เพื่อ craft เป็น two way radio หรือว่า เครื่องวิทยุที่สามารถรับและส่งสัญญาณได้ไปพร้อมกันหลังจากที่ผมได้วิทยุมาเนี่ยผมก็ต้องศึกษาข้อมูลแล้วแล้วผมแบบว่าได้ข่าวมาแล้วจากรายงานในข้อมูลเนี่ยมันบอกว่าซอมบี้เนี่ยหลังจากติดเชื้อเนี่ยมันจะมีพลังเพิ่มขึ้นคิดเร็วแล้วก็ตอบสนองเร็วจากข้อมูลเนี่ยยังไงเราก็สรุปได้ว่าซอมบี้อ่ะมันไม่ได้เหนือมนุษย์เรียกว่าพลังมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่ามันยังคงอยู่ในพื้นฐานการเป็นมนุษย์อยู่ความสามารถของพวกมันเพราะฉะนั้นผมเลยสรุปได้ว่าสิ่งที่ผมแตกต่างจากคนอื่นและทำให้ซอมบี้น่าจะตามตัวผมเจอได้ง่ายๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของกลิ่น ที่ผมก็เลยได้ทำการทดสอบโดยการ <coughs> เนี่ยผมก็ได้ทำการทดสอบโดยการที่ผมเอาเหงื่อของผมเนี่ยมาเก็บไว้ในถังน้ำเพื่อที่จะรองรับการเก็บเหงื่อของตัวเองเอาไว้ผมก็เอาเหงื่อตัวเองอะไปเทไว้เพื่อแบบดึงดูดกลิ่นเอาไว้ไปที่สักมุมหนึ่งปุ๊บผลปรากฏว่าเป็นเรื่องที่จริงครับซอมบี้เข้ามารวมกันที่ตรงนั้นครับผมก็ได้ทำการจุดไฟเผาอันนี้คือผมได้รับทักษะการฆ่าซอมบี้หรือว่าสังหารหมู่ซอมบี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการอยู่ในพื้นที่ต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าอาหารเป็นเรื่องสำคัญแต่เนื่องจากผมไม่ติดเชื้อผมจึงได้ทำการทดลองกินเนื้อซอมบี้ปึ๊บแล้วทั้งที่ผมรู้แล้วว่าเอ้ยอ้าวผมไม่ติดเชื้อดิเพราะว่าผมต้านทานทีนี้ก็คือผมไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปในการใช้ชีวิตผมก็ได้ทำการนั่งฟังข้อมูลปึ๊บเอามาวิเคราะห์ต่อปึ๊บผมก็ได้วิเคราะห์แล้วว่าเอ้ยซอมบี้เนี่ยมันติดเชื้อผ่านสมองเพราะฉะนั้นผมก็สรุปได้ว่าอาวุธที่เราจะใช้เนี่ยมันต้องทำลายสมองผมก็เลยได้ทำการไปที่โรงรถของลุงข้างบ้านเพื่อผมก็ทำการสร้างค้อนขึ้นมาเพราะว่าค้อนเป็นอาวุธที่จะทำลายสมองได้อย่างชะงักนักทีนี้ผมก็สร้างค้อนขึ้นมาแล้วผมต้องสร้างอาวุธอื่นๆด้วยนี่ครับต่อไปผมได้สร้างหน้าไม้ครับคือผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าในยุคนี้ซอมบี้ที่มีประสาทสัมผัสไวการใช้ปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะโง่นะครับเพราะฉะนั้นอาวุธที่ดีที่สุดก็คือหน้าไม้เพราะว่ามันเงียบนะครับต่อไปก็จะเป็นลูกธนูแน่นอนว่าเรามีหน้าไม้ก็ต้องมีธนูทีนี้อาวุธผมก็ครบครันแล้วทีนี้ต่อไปก็คือผมจะต้องไปฟื้นฟูอารยธรรมของผมซึ่งแน่นอนว่าแหล่งที่จะมีอุปกรณ์ที่ครบครันขนาดนั้นได้เนี่ยผมก็ต้องเข้าเมืองเข้าไปที่เมืองครับได้เดินทางเป็นระยะเวลา3วัน3คืนนะครับจากกาญจนบุรีไปกรุงเทพเป็นเวลา200กิโลเมตรก็เลือกที่จะไปยึดแหล่งโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าโรงพยาบาลเป็นแหล่งเดียวที่มีเครื่องมือครบครันที่สุดสิ่งแรกที่ผมเนี่ยทำก็คือผมตรงไปเลยที่โรงพยาบาลศิริราชเพราะมันเป็นโรงพยาบาลที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยละทีนี้ปุ๊บผมก็ได้ทำการเข้าไปครับในโรงพยาบาลไล่ครับ stealth ดึงดูดซอมบี้แล้วก็ฆ่าซอมบี้ทั้งหมดในโรงพยาบาลครับหลังจากนั้นที่ผมทำการเคลียร์โรงพยาบาลได้ทุกซอกทุกมุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการที่จะทำพื้นที่โรงพยาบาลเนี่ยให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยโดยการที่ผมจะขุดพื้นที่รอบๆโรงพยาบาลครับขุดเป็นร่องปุ๊บนี่ปุ๊บทีนี้โรงพยาบาลหัวจะถูกแบ่งออกแล้วมันจะแบ่งออกจากพื้นที่หลุมเนี่ยจะลึกประมาณ 7-10 เมตรปุ๊บแล้วในนั้นผมก็จะใส่ลวดหนามกับน้ำมันเอาไว้เพื่อไม่ให้ซอมบี้เนี่ยปีนขึ้นมาได้หรือถ้ามันเหมือนจะปีนขึ้นมาได้ปุ๊บเราจะจุดไฟเผามันเรามีตัวสถานพยาบาลเนี่ยเราก็จะขาดเรื่องของกินละ ปุ๊บผมก็ได้ทำการไปที่อันนี้น่าจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตรงนี้ครับเพื่อที่จะไปยึดเซ็นทรัลปุ๊บผมก็ได้เข้าไปปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ผมจุกกับซอมบี้นะ3วันก็จะสู้กับมันหมดผมหลบตามชั้นตามมุมอะไรเงี้ยสู้กับมันปุ๊บจุกไปปุ๊บใช้ค้อนใช้หน้าไม้อะไรเงี้ยสู้กับมันจนสุดท้ายผมก็ได้ตัวห้างสรรพสินค้าเนี่ยมาครอบครองแล้วแต่เนื่องจากผมเนี่ยอยู่ที่นี่เองไม่ได้คือผมอะเนื่องจากว่าผมจะดึงดูดซอมบี้เพราะฉะนั้นผมมีหน้าที่แค่สร้างเอาไว้สร้างอารยธรรมทิ้งไว้แล้วรอคนมาอยู่ต่อมาครับปัญหาของหลังจากที่ผมสามารถยึดครองโรงพยาบาลกับห้างมาได้แล้วเนี่ยคือมันไม่มีไฟครับนี่มันไม่มีไฟ แต่มันไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่ากรุงเทพเรานั้นนี่ครับรถติดรถติดปุ๊บทีนี้ผมก็เริ่มไปดูดน้ำมันกับเอาแบตเตอรี่จากรถยนต์เนี่ยเก็บไว้ปุ๊บเห็นไหมมันจะมีแบบผมก็เอามาเก็บไว้เท่ากับว่าตอนนี้เราก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องพลังงานไปได้แบบเรียบร้อยเลยทีเดียวหน้าที่ของผมณเวลาทีนี้นะครับเหลือเพียงแค่รอเวลาเท่านั้นรอการติดต่อนะครับจากเหล่าผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่นะครับเพื่อที่จะมาฟื้นฟูอารยธรรมแห่งนี้ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังดำเนินการเคลียร์พื้นที่รอบๆนะครับโดยการเคลื่อนไหวในเงามืดไปเรื่อยๆนะครับรอบๆเพื่อไม่ให้ซอมบี้นั้นเข้าไปใกล้โรงพยาบาลและห้างสรรพสินค้าที่ผมได้เคลียร์ไว้นี่ก็เป็นเรื่องราวของผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือนี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่ ใช่ครับผม
เบียวชิบหาย
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเฉย
คนเหี้ยอะไรเอาพวกขุดหลุม
นี่มันเรื่องราวที่เขาผ่านมาเรื่องราวที่เขาเข้าผ่านมา
คนเหี้ยอะไรเอาพวกขุดหลุม7 เมตรกูถามจริงเหอะ
อ้าวเฮ้ยอยู่บนความเป็นจริงหมดเลยเฮ้ย
ยิงเอาแบตเตอรี่บนรถในถนน
เออ
กับน้ำมันไปให้พลังงานโรงพยาบาล
เออ
กูให้ไม่ถึง1 ชั่วโมงอ่ะหมด
ไม่รถมันมีกี่คันเฮ้ยในกรุงเทพอ่ะ
หมด ไม่พอหรอกไอ้เหี้ยแม่งแบต12 โวลต์ไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่น้ำมันพอได้น้ำมันไว้ปั่นไงเครื่องปั่นไฟ
พอดี มันมีน้ำมันอีกอ่ะปั่นไฟเออพลังงานโคตรเยอะ
ได้แต่แบตเตอรี่เนี่ย ไม่ไหว
แต่แบตเตอรี่หล่อนจริง
คือพลังงานพอใช้อ่ะก็คือพวกมึงก็แบบรออ่ะก็คือตอนนี้
ไม่ไม่แล้วคุณบอกปืนผมอะไรอะไรประโยชน์อะไรผมใส่ปอกกันเสียง
มัน มันก็ดีแล้ว คือซอมบี้มันก็แบบมันไหวอ่ะเพราะว่าสัมผัสมันไหวอ่ะห้าประสาทสัมผัสอะมีอะไรบ้างอ่ะก็
กูไวกว่ากูมีชิปในหัว
อ้าว
กูมีชิปในหัวเนาะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้วก็มีก็ดีแต่การใช้ปืนก็
นี่แหละพวกเบียวๆที่หาย
ใช้ปืน
ไอ้เหี้ยเบียวจนทำไม่ได้จริงอ่ะ
คนใช้ปืนโคตรโง่อะ ใช้ปืนทีหนึ่งซอมบี้แม่งก็กูเข้ามาโง่ไอ้เหี้ย
กูยิงหัวมึงได้อ่ะกูล่ามึงแน่
คุณมุยหนึ่งใบ
ผมเอารูปดาวอ่ะเพราะว่ามัน
โอ้ยเฮียกูก็อยากได้ดาว
ไม่มันเหมือนแสงที่เจอจรัสไงแล้วผมเป็นคนที่แบกรับพระเจ้าให้พลังผมมาผมแบกรับโลกทั้งใบเอาไว้
ไอ้เอิร์ธอะ
อ๋อยังละคน
เอาสามเหลี่ยมแล้วกันรูปทรงที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล
กูเอาวงกลมแล้วกันคือมันมีเหลี่ยมจนเหลี่ยม ลบเป็นวงกลมอ่ะ
จากการที่คุณหมุยเรียกดาวจะได้ค้นพบ keyword ในการกำจัดเชื้อซอมบี้นั่นก็คือถ้าเกิดว่าผสม DNA ของคุณหมุยกับคนที่ไม่มีเชื้อเนี่ยจะสามารถต้านทานเชื้อไวรัสสมบูรณ์ได้แบบทันทีเลย
อุ้ย
ของเอิร์ธเนี่ย กลางๆกลางๆไม่รู้ว่าโลกกำลังดีขึ้นหรือแย่ลงแต่ว่าร่างกายของเอิร์ธเนี่ยเริ่มปรับตัวกับซอมบี้มันมีสิ่งพิเศษอยู่ว่าทำไมคุณถึงสามารถหายใจได้ในโลกใบนี้ โอเคต่อไปเป็นคุณนนท์ครับคุณนนท์เนี่ยคุณจะได้ฉากจบพิเศษก็คือคุณได้ keyword มาว่าการสัมผัสเชื้อ DNA 1,000 ตัวกับไอเนี่ยซอมบี้เนี่ยจะได้มนุษย์รุ่นใหม่ขึ้นมา
เดี๋ยวนะขอของกูอีกทีดิคือมาถึงกูไปสัมผัสเองหรือว่าใครไปสัมผัส
ใครก็ได้แบบสุ่ม sample ทุกคนอ่ะมึงจะต้องเก็บทุกคน 1,000 คน DNA ที่แตกต่างกันแล้วสู้
จะฉีดใส่ซอมบี้อะนะ
ก็จะได้เป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่เชิญเรียกอนาคตคุณเลยครับ
โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ข้อมูลแล้วว่าผมเนี่ยมีร่างกายดีปกติดังนั้นผมจะเลี้ยงลูกต่อไปครับให้ลูกโตขึ้นแล้วเป็นคนที่ดีของโลกใบนี้ครับขอบคุณครับ
ของผมเนี่ยหลังจากที่ผมได้สำรวจไปบริเวณรอบๆปุ๊บแล้วผมก็ได้เข้าไปในทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมแล้วผมก็ได้ไปค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ว่าหากเอา DNA ของผมเนี่ยไปผสมกับเลือดบริสุทธิ์สายเลือดบริสุทธิ์เนี่ยผมจะได้วัคซีน ทีนี้แต่ผมไม่มีความรู้เพียงพอแล้วผมก็เลยต้องทำการไปตามหาเหล่าผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนผมก็เลยแบบว่าเอ้ยถ้างั้นที่อเมริกาเนี่ยน่าจะมีนักบินอวกาศที่รอดชีวิตอยู่นะเอ๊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 ะเริ่มคิดไงเริ่มคิดเอ๊ะ เป็นไปได้ไหมหรือว่าจะเป็นรัสเซียหรือจีนดีแต่ว่าเอ้ยถ้างั้นเดินทางไปอเมริกากันดีกว่าผมก็เลยทำการเดินเท้าไปเดินเท้าผ่านป่าอเมซอนผ่านอะไรไปปุ๊บเพื่อที่จะไปตามหาเหล่า นักวิจัยที่อาจจะอยู่บนยานอวกาศแล้วเพิ่งลงมาเพราะว่าอาหารหมดเพราะว่าเอ้ยผมก็เอ๊ะเริ่มเอ๊ะไงปุ๊บทีผมก็ไปตามหาแล้วก็เอ้ยอ้าวไปเจอแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งทีแรกผมก็คิดว่าเอ้ย ไอ้นี่คงแบบว่าไม่ใช่อะไรหรอกมั้งน่าจะเป็นแบบพวกตัวฮาพวกแบบว่าชาวบ้านรอดชีวิตอะแล้วผมก็เฮ้ยแปลกเริ่มสงสัยตอนที่แรกที่จะไปแล้วอะเริ่มสงสัยว่าเอ้ย ไอ้คู่นี้มันทำไมมันถึงรอดได้ทั้งที่มันก็อยู่บนพื้นที่ทั่วไปทำไมมันถึงหายใจได้ผมก็เริ่มสงสัยแล้วทีนี้ผมก็เลยแบบแต่ยังไม่ถามผมจะเก็บข้อมูลก่อนผมก็เริ่มไปสอดแนมโดยการที่ไปแบบว่าเนื่องจากผมมาตัวผมมาดูซอมบี้ผมไม่สามารถเข้าไปใกล้ใครได้ ผมก็เลยเริ่มสอดแนมข้างๆโดยการแบบสืบแล้วก็พอจะรู้ว่าทางตัวนักบินอวกาศหรือว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้แม่งดันมีความรู้เว้ยทีนี้ผมก็เลยเริ่มพยายามจูนคลื่นแทนเพราะว่าผมเข้าไปคุยไม่ได้แต่ซอมบี้มันเข้าไปกัด แล้วมันจะสูญเสียความหวังเดียวผมก็จูนคลื่นปุ๊บต่อจูนไม่ถูกทีแรกจูนไป99 99 Line FM แม่งมีแต่เพลงไม่เจอผมว่าจูนปุ๊บอ่ะเจอแล้วปุ๊บทีนี้ผมก็ติดต่อแล้วนักบินอวกาศให้มาแบบอ๋อเอองั้นกลับไปที่ประเทศไทยด้วยกันไหมตรงนี้โรงพยาบาลศิริราชทำไปที่ไว้แล้ว ก็วันนี้ก็อาจจะแบบว่าดูก่อนว่าอาจจะทำยาได้ไหมประมาณนี้แล้วกันที่ผมคิดเอาไว้
โดยต่อจากข่าวที่แล้วที่ได้ข่าวมาว่ามีนักบินอวกาศกับคนที่ต้านทานเชื้อได้ ซึ่งคนที่ต้านทานเชื้อได้เนี่ยน่าจะอยู่ในประเทศไทยน่าจะต้อง ไปหาคนที่ประเทศไทยก่อน ผมเลยไปเดินตามหาอย่างที่แรกที่ลงไปก็เลยไปที่กรุงเทพพอไปที่กรุงเทพมันเหมือนมันมีการสร้างอารยธรรมอะไรบางอย่างไว้แล้ว ก็เลยรู้สึกแปลกใจว่ามนุษย์ที่นี่ยังเหลือรอดเหรอ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรแต่พอก็เดินเข้าไป กลับพบกับ นักบินอวกาศสาวที่มาอยู่ในตรงนั้น แต่ว่ามันมีตัวประหลาดที่อยู่กับเธอผมเลยไม่มั่นใจว่านั่นเป็นอะไรแต่โดยสัญชาตญาณของผมผมรู้แน่ๆว่า นักบินอวกาศสาวคนนี้ไม่ได้ติดเชื้อซอมบี้แน่ๆเพราะว่าผมมีพลังพิเศษในการตรวจจับเชื้อซอมบี้ แต่ไอ้มนุษย์คนนั้นทำไมกัน ทำไมฉันมีเซนส์ว่ามันเหมือนมันจะมีเชื้อซอมบี้ผมเลยไม่ข้ามทำเพลงผมบอกให้มือ sniper ของผมเล็งไปที่ไอ้หัวไอ้เนี่ยไอ้ตัวนั้นแล้วยิงไปเลยครับโบ๊ะ พอผมยิงไปเท่านั้นแล้วผมวิ่งเข้าไปช่วยคุณเอิร์ธที่รู้ที่หลังเขาชื่อคุณเอิร์ธนะครับคุณเอิร์ธเขาก็ตบหน้าผมเพี้ย แล้วเขาก็บอกผมว่าคุณนี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ยนี่มันความหวังของมนุษยชาตินะที่จะสร้างยาต่อไปนี่คือคุณมุ้ยคุณฆ่าไปทำไม ทีนี้ผมก็ช็อกเอาชี้ชิบหายแล้ว กูฆ่าเหี้ยอะไรไปคือคิดไม่ออกทีนี้ก็เลยไปปั๊มหัวใจ สรุปไม่ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาก็ตายตายโง่ๆอยู่ดีอะไอ้เหี้ยแบบดูถูกปืนควยอะไรไม่รู้อะแต่ก็ตายอะตายโง่อยู่ดีอะแค่นั้นแหละ แต่ทีนี้ ด้วยเวลาที่ผ่านไปอีก2 ปีผมก็ได้ค้นพบตัวเองว่าถ้าเกิดนำเชื้อ เหล่ามนุษย์ทั้งหมด1,000 คนซึ่งตอนนี้ผมได้รวบรวมมาแล้วถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนพ้องที่ตายไปบ้าง แล้วก็ด้วยความสามารถของคุณเอิญนะครับที่สามารถ ทดลองอะไรได้หลายๆอย่างด้วยการค้นพบตรงนี้ เลยทำให้ผมสามารถฉีดเชื้อเข้าไปในที่ซอมบี้เพศหญิงได้ แล้วด้วยความสามารถของผมผมก็จับได้แล้วอุ้ย คนนี้มันไม่มีเชื้อแล้วนี่ว่าแบบตรวจสอบด้วยตัวเองเลยทีนี้ไม่มีเชื้อผมก็เลยจับทำเมียแม่งเลยได้ลูกคนใหม่ออกมา อ่ะทีนี้ปุ๊บได้ลูกคนใหม่ก็เป็นมนุษย์คนใหม่ทีนี้ก็เลยเริ่มสร้างมนุษยชาติใหม่ขึ้นมาที่มีเฉพาะเพศหญิงแล้วก็มีผมคนเดียวที่เป็นเพศชายครับพอไอ้ยี่มุยก็ตายไปแล้วงงๆอ่ะเรื่องของผมก็มีเท่านี้ครับโดยการที่ผมเป็นพ่อของโลกนี้นะฮะ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะกูไม่อยู่ปกติกูไม่อยู่นะ
ยาอ่อน โดนชอบไปดิ แบบ แบบว่าอันนี้แบบ แทงมันๆอ่ะ
กูหลบได้ไหมลูกกระสุนของมันอะที่มันสั่งให้ยิงอะกูหลบได้ไหม
ไม่มึงกับกูคนละเส้นเรื่องกันอยู่แล้วทำอะไรก็
โอ้
โดยทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่คือชะตาของโลกที่พวกคุณเนี่ยเป็นคนที่ลิขิตเองแต้มเนี่ยก็จะตามนี้ตามกฎ ending แล้วเนี่ยใครโมที่ใกล้เคียงจุดจบเนี่ยมันก็จะจบตามนั้นทันทีโดยที่ไม่ต้องไปดูที่คะแนนซึ่งคนที่โมได้ใกล้เคียงที่สุดคือคุณนนท์ครับ
โอ้เป็นไปได้ไงครับเนี่ย
ก็คือเนี่ยถ้าเกิดสัมผัสเชื้อครบ 1,000 ตัวเนี่ยก็จะได้มนุษย์รุ่นใหม่ก็คือคุณนนท์เนี่ยแทบจะกลายร่างเป็นแบบคนเหนือมนุษย์ได้เลยเพราะว่าซอมบี้ตัวเมียทั้งหมดเนี่ยเชื่อฟังคุณนนท์เพราะคุณนนท์เนี่ยเป็นคนที่ได้ interact กับ อินซอมบี้ตัวเมียคนแรกเขาเลยเชื่อฟังคุณทั้งหมด
เฮ้ยเฮียโทษโทษ
คุณสามารถเนี่ยพอซอมบี้ตัวเมียเนี่ยมีมากๆแล้วเนี่ยคุณนนท์เนี่ยสามารถให้ซอมบี้เพศผู้เนี่ยหยุดโจมตีได้ด้วยกำลังคนที่มากกว่าซอมบี้เนี่ยมันกลัว เนี่ย ฝูงซอมบี้เนี่ยล้อมนนท์เป็นแบบว่าเป็นฮาเลมสวามิภักดิ์ทำให้นนท์เนี่ยแทบจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ติดเชื้อได้ง่ายเลยเพราะว่าคุณได้สร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือจุดจบของคุณนนท์ครับผม
อ่าตบมือตบมือ
เฮ้ยคือมันเป็น
ไหนขอไปดู
มันโกง
ขอไปดู True Ending นี้ True Ending
เอ้ย มันโกงตั้งแต่สมองมันฝังชิปส้นตีนอะไรแล้วมันแปลงร่างได้แล้วไอ้เนี่ยเฮ้ย
เออ
แม่งโกงจ้า
ไหนเอาไปดู True Ending นี้ ending ที่แท้จริงอ่ะเป็นไงบัดดี้เล่าให้ฟังหน่อย
เออ ดูตอนจบนี้
อ่ะ
True Ending จริงๆเนี่ยคือคุณเอิร์ธกับคุณหมุยเนี่ยคือผมอะวางไว้ว่าคุณนนท์เนี่ยเป็นตัว secret ลับว่าไอ้นนท์จะเปิดได้หรือไม่เปิดได้นนท์สามารถจบเกมด้วยตัวเองได้เลยเพราะว่านนท์มีเสบียงพร้อมหรือนนท์อาจจะไม่ต้องเข้าไปรวมใน True Ending ก็ได้ไอเอิร์ธนนท์ไอเอิร์ธไอหมุยต้องไปหานนท์เพื่อไปเอาทรัพยากรไปที่ยานอวกาศและก็รักษาเชื้อซอมบี้ที่สามารถทำให้คนกลับมาเป็นปกติได้เลยจากเซลล์ของคุณเอิร์ธเพราะว่าลูกคุณเอิร์ธเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเป็นแบบเด็กบริสุทธิ์ที่แทบยังไม่ต้องหายใจก่อนคุณเขาแบบเป็นเซลล์บริสุทธิ์มากๆคุณหมุยเนี่ยที่เขามีเซลล์กลายพันธุ์เมื่อมารวมกันเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราต้านทานเชื้อซอมบี้ได้นี่คือตอนจบที่แท้จริงครับ
กูแค่อยากเลี้ยงลูกของกูอยู่เงียบๆพวกมึงมายุ่งเฮียอะไรไอ้หมุยมึงมาทำไม
กูไปตามหาไง
เฮีย
ก็กูแบบ
มาเดินไปเดินกลับลูกกู10 ขวบแล้วมั้งไอสัตว์สัมผัสเชื้อซอมบี้ไปแล้วไอ้เฮียไม่บริสุทธิ์ต้นตีนอะไรละ
กูคิด ไม่เป็นมึงอาจจะมียาต้านไวรัสในตัว
กูอาจจะหายใจปกติ
กูไม่รู้กูไม่สน
แต่ไอ้เฮียนนท์ไอ้เฮียอะไร
กูฟาดหน้าไอ้มึงอีกนะ
อะไรคือฮาเลมลับสาวสาวซอมบี้
เออ เป้เอามันเอาใจจริงมาเล่นน่ะ
โอ้ แม่งอย่างมั่ว
มันไม่เอารอดเลยมันเอาแบบมันเอาใจจริงเลยอ่ะเอาแบบอยากทำจริงๆอ่ะ
เออ เอาแบบ เอาแบบความจริงอะ True fact อะ
เออ
ก็ไอ้เหี้ยมันดีมัน
ไม่เอา True ending แต่เอา
วางบทให้กูแบบแพ้ซอมบี้ผู้หญิงกูก็ทดสอบผู้หญิงได้กูไม่ไว้ใจผู้ชาย
เอาดูดิ
ไปดูรูปแม่งดิไอสัตว์แม่งเป้าอย่างตรงอะ
เออ
พร้อมอะ
รับไม่ได้จริงนะเว้ย
ซอมบี้ก็ไม่เว้นไอ้เหี้ย
โอ้โหเราไม่ก็ไม่เห็นจริงไม่แล้วเองไปตาม
สรุปมึงมีมือแต่สรุปมึงมีมือ sniper ได้ไงก่อนตอนเนี้ยกูงงหมดละ
เออ มึงมีเบอร์ได้
เอาคนรู้จักติดต่อไงใช้เวลาติดต่อ
ไหนบอกทีแรกกำลังจะตามหาผู้รอดชีวิตตอนนี้จู่ๆมีมือ sniper เป็นของตัวเองแล้วอะ
เออ
ไม่ก็หาไงหาจนเจอไอ้คนนั้นนะ
แล้วหมอมึงอะมาไงหมอมึง
คนนั้นชื่ออะไร
ละ
อะ
เจเจลิกิตปะ
ปัญญาอ่อน
อืมนั่นไงมาไงเนี่ย
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการโม้เพียงเท่านี้
เออ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะให้เรามาโม้เรื่องอะไรอีกก็กดคอมเมนต์ไว้ก็แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโมด้วยนะครับผม